เบิ่งแน่ปลานะ ปาด อีหยังเฮ้ย หากินง่ายแต่สวรรค์ กราบสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนเที่ยงพี่น้อง กำลังพากันหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสาววันเราสิหากินง่ายเลยพี่น้อง มื้อนี้นะ มื้อนี้นะว่าแต่ถิ่มลงนะผู้
มันแบบสองขยาย
<laughs> หลุดอีกแล้ว
ขนาดปลาเลี้ยงมันยังกินบ่ได้
อันนี้เป็นปลาที่เฮาคิดเอาในนาเนาะ เดี๋ยวสาววันเพิ่นสิลองคิดเอาปลาในนี้ขึ้นมา เพิ่นว่า เพิ่นอยากเบิ่งว่าตัวน้อยตัวใหญ่ส่ำใด หากปลาน่ะร่างรุ่นๆอยู่ จักถุงก็เฮ้ย
18
ป้า
ถุงหนึ่งมีจักตัวบ่เอื้อ
ห่วย เกือบ 100 พู้นแล้วเฮ้ย
ปลาเสียงเท่าไรพันโบน นี่ อ้าว ได้แล้วลูกข่อย
ลูกเจ้า
นี่แหละ ฉันอยากเบิ่งว่าปลานี่มันตัวใหญ่ส่ำใด
ใส่
นี่นะ
ปลาตะเพียน เธอสิเอาเหรอ
เอาอยู่ ชวนอีเมลลงมาคิดก่อน
กินในนี่นี่ หรือกินในใส
กินไปนำแต่ว่า
ไว้ว่าปลาของกระป้อยบางนึ่งนี่พี่น้อง
ก็ตัวใหญ่อยู่แล้ว
ตัวใหญ่ไวอีหลี
อ่ะ คิดหมูสู่หมูกินก่อนจักเทื่อ แม่ยังบ่ได้กินเลย มันก็ม่วนติเนาะ โอ้ย ใหญ่เด้อนี่
อันนี้ปลาเข็งพันธุ์เพิ่น
จักสิเหลือจักโต เพราะฉะนั้นเอาไปกินก่อนสักจักสองโตเนาะ พอแล้วเด้อนี่
พอแล้วบ่ ม่วนเลยเนาะ น้ำ พี่นะให้ใหญ่พี่ม่วนๆ <laughs> ปลาแตกยุบๆอยู่นี่ <laughs> เอฟซีแฮงบอกว่าสาววันปล่อยปลาไว้เด้อ
นี่
เจ้าของเพิ่นเอาเองเด้อพี่น้อง
บ่ปล่อยอันนี้ มันอยากกอบาดเลิกแล้วมันเห็นบ่กอตามัน เด้ปลาตะเพียน โอ้ย บ่แม่น นี่
ปลาตะเพียนนางพี่น้อง 2 นิ้วแล้วนะ
เนาะ
ถือว่าไวอยู่นะ ห้องกระป้อย
2 นิ้ว ดีกำลังเกือ คือสิใหญ่ไวอยู่ ปลาเข็งซ้ำนี่ถือว่าใหญ่ไวอยู่ติ
เอ้า ตอนเอามาซ้ำโปมือบ่แม่นบ่
นี่ทุกคน อันนี้ปลาเข็ง อันนี้ปลาเข็งพันธุ์ อันนี้ปลาเข็งนา
ต่างกันอยู่ มันสิโตป้อมๆ ปลาเข็งพันธุ์นะ
ตัวป้อมๆ เป๋ๆ นะ
เออ
ปลานามันอยากยาวๆ เอาไปกินเบิ่งแซ่บบ่ ได้พอดีทอดแล้ว
ไปขึ้น ทอดปลา
เก็บเบ็ด
ขึ้นทอดปลาพี่น้องเบิ่ง เป็นไดเฮ้ย คืออยู่บ่
ถือแล้วพันหลุด
ปลาหยัง
ปลาเข็ง
นี่
อ้าว หลุดอีกแล้ว
ช่วงนี้เพิ่นละค่อยดึงซิดจึกขึ้นหรือวะ
โอ้ย เขาก็เดือนบ่มีเนาะ เขาก็ว่าเสีย
ปลานิลไปใส่เบิด
ยังบ่ยอมได้ผู้
เบิ่งอีกก็ได้บัดนี้
เอา เอา เอา
ล่อมันให้มันเต้น
กระโดดแวบใส่โลด นี่ ปลาหยังเฮ้ย
ปลาเข็ง
อุ้ย ตัวนี้ตัวใหญ่
ปลานิล ปลานิล
ปลานิลนาบ่ เฮ้ย
ปลานิลน้อย
ปลานิลน้อย
เดี๋ยวช่วยใหญ่อยู่ส่ำนี้เนาะ
โอ้ย เอามากินโลดส่ำนี้นะ ทอด
มีแต่มาหาทะเลกินของฉันเลย กินโลดฉัน เขาเลิกเลยแบบ ปลาอันนี้หาทงผู้ใด
ปลาอันนี้นะ
สิบ่ถืกปลาอันนี้อีกบ่ คิดเอาอีกบ่
<laughs> คันว่าผู้ทะเลกินมันยังสิคิดเอา คิดเอา เออ
ย่านมันบ่ใหญ่เด้ มันหลาย สิทยอยกินได้นี่ก็บัดนี้
จะว่าแนวใด ใหญ่ ปลาธรรม มันก็กิน
เบิ่ง เบิ่งหาแนวมัน
ตามธรรมชาติมันไป
คนละอย่างมันบ่ใหญ่ นี่ปลานิล ปลานิล เออ เออ เอาเลย เลย ย่า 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 มา นี่ ถืกยังวะนี่
ปลาเข็ง
ปลาเข็งนา
ปลาเข็งจ้ะ
เข็งพันเลยตัวนี้
ไปได้น้ำ มิดชะม้อย นะ
กินแป๊บเดียวคือจะมากินเลย
โย มันสวบใส่เลย บ่ได้เมือแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
ปลาโทอีหลีเด้อนี่ เอาสิ
เบิ่งเนี่ยปลานะ พี่น้อง เห็นอยู่บ่
ปลานิลบัดนี้เอาเลย
เห็นอยู่บ่ปลา ปอลง นี่ใส่ปลานิลเจ้านะ
ลองเบิ่งเด้อมันสิมาบ่
นี่ใส่ มันสิอยู่ในใส่
มันก็มาแถวฝั่งนี่แหละ เบิ่งปลาดิ
ดีนะตัวใหญ่ๆนั่น ปลาหยัง
จัก ตัวใดสิทันวะนี่ เอ้า
อ่ะ โดด
มันโดดใส่หลุดแล้ว
ยัง
เฮ็ดคือชุเพิ่นหิวแฮง
ก็หิวหั่นน่ะ
มันก็เกี่ยวไปเมื่อกี้นี่
รู้สึกว่าคิดได้ตัวได้ก็แม่นโตกิน พอ ตายคามือแล้ว
ว่าสิปล่อยได้นี่ กิน เอาพอ พอ เมือ เมือ
ไปไปไป มาหาทอด ให้สาววันทอด เดี๋ยวข้อยสิตำบักหุ่งให้เพิ่น ขึ้นบ่ หืม ไม่ขึ้นเหรอ ผู้ทอดมันแล้วล่ะ
สบายดีเด้อ
พี่น้อง ขออนุญาตเข้าครัวกับสาววัน เอาจังใด กระโตกเฮาเอาลงลุ่มเด้ อุ้ย มันเละแล้วเธอ เอาแต่หมากนาวนี่แหละ แป๊บนึงเด้อพี่น้องเด้อ
มันติดแล้วไฟจ้ะนะ
ฮะ
มันติดแล้วไฟจ้ะ
อิหยังก็
มันติดแล้วบ่เหรอ
ไปนะ ติดแล้ว หม้อฮ้อนแล้ว
ไวแท้
เอาแล้ว ใส่หมากเล่นมานำได้หมดเนี่ยนะ นี่เฮ้ย หมากแตง
ใส่หรอ
ใส่ไหม
ไม่ใส่ มันจะเป็น
ไม่ใส่ก็เอาไว้
แล้วมันไม่แซ่บ
เก่า
มีปลาแดกอยู่ มีแล้ว
ปลาแดกปลาเรื่อง ฉันน่ะตวงบ่ค่อยอันถือ โอ้บ่ค่อยกินปลาเรื่องกินแต่ปลาแดงเด้อ เอามาแตงโลงมาให้ซุเพิ่นตำซุเพิ่นบ่ตำอยากกินตำบักหุ่ง โอ้ยใส่มักเล่นน้อยพุ่นแล้วนะมันแซ่บ
บางๆเด้อันนี้นะหมาใหญ่ซื่อ
บ่เพลงหาวบ่เฮ้ย
มีหาวบ่
มันบ่มีสดเด้มีแต่หาวอย่างเดียว โซสีมือตำมะละกอให้สาววันกินอีกรอบ
แซ่บคือเก่าละมื้อนี้ซุมเฮาหิวบัดนี้สิบ่าย 2 โมงยังบ่กินข้าว มื้อนั้นน่ะกินบ่ายโมงเลยนะ
แม่น
แซ่บเลยจังเลย
บ่มีเพิ่นเฮ็ดหวานอยู่พูน กินกับ ทีมแม่ๆ อันนี้ทีมลูกๆ อยู่มุมไผมุมมันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่าซั่นว่าซี่เด้ ใจเฮ้ยแป้ง แป้งนางน่ะอยู่ไส
เจ้าของเฮือนน่ะบ่มาเนาะ หนูไม่รู้
คือว่าเอ้ยอยู่เทิงนี้
เอาแบบตำหลวงพระบางไหม
ได้หมด
เส้นมันแบบนี้
เจ้าของเฮือนนั่นโหลดคลิปจ้า เอาปานนี้ยังบ่ได้ลงอยู่ <laughs> กลัวนางสิลงได้
พวกเรารถไหนของเราอีกนะ
ใจเฮ้ยแป้งแล้วนะอิหยังแป้งทอดกรอบ
เบิดแล้วยัง
ยังอยู่ โอ้คือหลายแท้
ตำกระเทียมใส่นะ
คนกิน แป้งเพิ่นก็หลายแป้ง
โอ้แตกเซล
ตื่นอีกจังหน่อยก่อน
ทำ
ทำมิ
<laughs> เบิ่งโทรศัพท์เอื้อยเนี่ยมันหล่นอยู่ และมีในขังอะไร ในขังบ่จะกินน้ำย่างไปฟังนะเนาะ
เนี่ยขอเอาเจาะมากี่ประมาณ
ยังเรื่องไหน
นี่นะนี่น้ำใสมันไปเห็นบ่เออนั่นแหละ
ตัวมันดับนี่นะ
มันดับบ่ เอาคือดับไปเบิ่งโทรศัพท์กันเลย
โซนสามก็ รับไป ทงใหญ่เบิดแล้วบ่
ยังไงมา เอาอย่าง ใส่ลายดอกยังมันเค็ม
ยังเค็ม
ทอดปลา ทอดหรือยัง
ว่าไปโหลดทอดแคบแล้วก็โทรศัพท์ดับ
ปลาก็เอาแต่พอกินพี่น้อง บ่เอาลาย
บ่อะไรมันไม่ได้อ่ะ
<laughs> เอาแต่พอกิน
เฮ็ดยังกิน ทอดปลา
แม่น ทอดปลา
กินน้ำบ้า
กินน้ำบ่
ระวังตก หมวกทอดบริปดอีกนะ
นี่ก็สิเห็นขมุกขมุนอยู่นี่เบิดมือเลยพี่น้องมาเล่น
มาเล่นแต่เห็ดกิน ฮักก็ออกไปวันหนึ่งหาฮักก็ถอดมันแล้ว
ใส่กระเทียมกันหน่อยเนาะ
จ้ะ
มือหลดเลยพี่น้องเอ้ยมือกระล่างแล้วล่ะ จะว่า บ่ให้โคกระสาฆ่ากันก็อย่าดอก ขอยบ่ได้มีลูก
เป็นหยัง
ลูกสิคะ ขอยบ่ได้มีลูก แต่เธอน่ะไม่ได้นะเธอน่ะ เธอเป็นผู้หญิงนะ
มันงาม
อย่ามันบ่งามบ่ มันเป็นยังล่ะ โอ้ย
ใส่ ใส่ไหมอันนั้นอยู่
จอด ใส่ไม้อันนี้
เย่
หรือใส่ไม้อันนี้ก็มาละ
บ่มีอะไรออนไฟเลย
ไม่ใช่ไม้ไผ่ ไม้ยังบุญ
เอาเบิดหน่วยเนาะ
ป้าเธอจะกินเบิดเหรอ
มันบางๆเลย
เออ
ตะกี้นะเพิ่นว่ามีแบบหุงในตู้เย็นพี่น้องซ่อนมาน่ะมันเละเบิดก็เลยได้ยำใหม่
นี่ ทันใจไหมล่ะ
โอ้อีพ่อข่อย
ยัง ในมา
ไหนมันออก คือจังหวะโป่งบ่ได้ใหญ่
เอาไปแล้ว คนกลุ่มคนกองเลยเด้อพี่น้องเด้อ เร่งหิวข้าว ชาวบ้านหิวข้าวเอามาล่าหิวข้าว เอาบาทเดียวแล้วเนาะ จบเลย อย่าพาวใกล้อย่าพาว ทอดปลากินกับส้มตำ ไปถามเบิ่งตอนตำแล้วกันพี่น้อง เป็นนัว
แม่น
นัวกันได้
ปั่นฉาเพิ่มเสื้อผ้ายังมันอยู่ทางในเด้ออยู่ในห้องน้ำห้องอาบแล้วเขาหอยอะไรนี่นะ
แยกข้าวปุ้นเบิดแล้ว
ยังจ้ะเยอะแยะ
แยกกินกับตำบักหุ่ง
โอ้ยในตู้ก็ยังตำบักหุ่งนะ
โอ้ยนี่มันเละออกมาแล้ว
มันเละแล้ว
มันเปื่อยเอเล่อยู่ มันเป็นน้ำ ค่ะมันเป็นขี้เหือนนะมันอยากเสียโลด แต่เมื่อวานเนี่ยอากาศมันก็ร้อนนำเนาะ
แม่น
เด้เสร็จเขาปุ้นตำใส่หรือสิกินกับ ตำใส่บ่
กับเอาก็ได้ บ่แม่นยุบเอาเลย ที่ตำมั่วบ่
อะไรกันเนี่ย อันนี้เจียวอะไรอ่ะ เจียวจีหรอมีเห็ดแล้วในปลาเข่ากับมี
เอาไม่ไหม้นะ
ไปหาจานก่อน
ถ้าปลาเอาไม่ไหม้ สิแซ่บบ่แซ่บพี่น้องเฮ็ดกินมันอยากเค็มน้ำหนาอยู่แต่ละเทื่อนั่น
แม่นบ่
คนกินจางหาเค็มโคตรจะโคอยู่ดอก
เออ มาจ่องเฮ็ดอย่างเงี้ย
หมวกออกกันมันมาเนี่ยมาเนี่ย
เขาบอกให้กินเค็มแต่ได้แห้งเฮ็ดเค็ม เมื่อยเลยเนาะ เค็มน้ำหนาอยู่ครับ
โอ้แสบมือได้อย่างมาหุ้งกัด
ใส่มะเขือ
ไม่เราสิให้มันกัดหมดลูกขึ้นมาเนาะ
เทศน้อย ฉันบริมีบนลูกเลย
เอาเลย ไก่สิพอยัง
อย่ามึงดู พอไหมล่ะ
จักหน่อย พอกันเลย
ต้องใส่น้ำหมักเล่นง่ายอันนี้ได้วัน
นี่ไงคนมากันปลูกมันเป็นนะ
ทางมอพี่โน่กับตามแซ่บ
มันผัดอัน มันจะเป็นตลอดแต่มักเลยหน่อย เป็นไปแบบว่าคู่
พ่อไม่ได้กินได้ให้พ่อมันเป็นแบบ เดี๋ยวรถไถมาเลย
ต้องเมื่อตัดใหม่บ่
ตัดหญ้าโคกเงิน
บ่ใส่กระตอได้คุณใส่เดี๋ยวน้องมันจะเป็น
ได้หมด ปลาร้า
โอ้
ลองก่อนอย่ามันเค็ม น้ำตาลอยู่ไหนเนี่ย
หาเอา
ลงซะเนอะ
โอ้ยอกระตุกไปอีก
โอ้
โอ้บอกเยอะรถจะปากเลย
ที่แม่อัน กินแล้ว ผู้เฮ็ดน่ะได้กินอยู่บ่ผู้เฮ็ดนะ
ไวเซอร์เนี่ย
ดีหมูมัน
เทลงกันหรอ
เออ
แต่มันเป็นทอดปลา
เฮ็ดกินอะไรเย็ด
ตำมะฮุ่งยาย ทำล่าหิวเข่าว
ตำมะฮง ถ้ามีเรากินอันนี้แล้วบ่มีข้าวง่ายข้าวแรงเลยเนาะ
แน่
เข้าลงกันสิ
ตำมะฮงกินกับย่างปลาบ่
ทอดปลายาย
ทอดปลา
มาซิมนะวัน
อะไรเนี่ยออกมาเขาก็
เกลืออะไรติ
เสร็จแล้วไง ก็ใส่ครบทุกอย่างแล้วซิมสิ
โคตรเสียบคนกิน
อ้าว ห้าว่า
เนี่ยนะเนี่ยออกไปเบิ้ล
ผม เป็นจานตัด พอไหมตัวอื่น
พอแหละ แต่พอกินเค็มๆสิบอกว่าจาง
เอา พอค่ะ กินก่อนได้บัดนะ ใส่ใจเฮาน่ะ ใส่จานอันนี้
เนี่ย
มันสิบ่นักบ่ฮะ แซ่บบ่แซ่บ
หิว
แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บนัวมันก็แซ่บ
กินลงหน่อยละวัน เป็นจานใหญ่เลยเหรอ
เป็นตาที่เพชรเด้
เผ็ดอยู่ยาย
เดี๋ยวอื่นเหรอ ต้มกินน้ำง่ายได้
นี่แล้วนะ เฮาก็บ่ได้ไปเอามากินจ้า
กินเด้อหวานก่อยเอาเด้อ คันสิกินนี่ ในถ้วยนี่นะ
ตำบักหุ่งข่อยแล้วแหละพี่น้อง ตำบักหุ่งทอดปลา ไป ลงกินข้าว ตำบักหุ่งแล้วแหละพี่น้อง ตำบักหุ่งทอดปลา อันนี้หวานบ่มีเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ ไป ได้ย่างลงไปกินข้าว เอาดีๆ นะเว้ย แห้งก็หิวข้าว
เดี๋ยว เดี๋ยว
<laughs> เด็กเสิร์ฟ โอ้ ทีมงานแม่ๆ
เออ เข้ามาเอา
<laughs>
เข้ามาเอาเร็ว
เด็กเสิร์ฟก็เบิดแรงแล้วพี่น้อง <laughs> นั่นแล้ว ตูบไปตั้งอยู่ไกลเฮ้ย
โต๊ะ มาฮับแม่จ้า
เด็กเสิร์ฟเบิดอันแฮงแล้ว
แขนมันลอยลงลอยลง
<laughs>
ผู้ทานแล้วต้องใส่รับหาตื่นเอาวะ
ร้านอาหารร้านนี้นั่น พ่อครัวแม่ครัวนั่น เฮ็ดแนวกินเฮิง
รับเร็ว อยากว่าเหงื่อย่อยลงอยากว่า
<laughs> ปวดแขน พี่แต่พี่น้องเอ้ย พากันมาอยู่ตู้พี่ละ
เขาก็ยังย่านอะ เขายกมาแล้วคืออย่างว่านักรบเนี่ย
<laughs> คันแม่นถือกระโตกนี่มึงเอ้ยโลด เออ
มา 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 มาหุงเจ้านะมันเละ
มา เอามาละ
เอายำใหม่
เอาแบตสำรองนี่
ขอบคุณค่ะ สักครู่ ป้า
เฮ้ย เอาออกเฮ้ย เอาออกให้มันเบิดเฮ้ย เอาออกให้มันเบิด โอ้ย
ซ้ำ โทษ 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 กะหา หมู่ไปเฮ็ดส่ง ทำไมคุณหายอ่ะ โอเค
ค่อยนึกว่ามันเบา
นี่
โอ้ย มันหนักน้ำจานนี่ก็พอแห้งแล้ว
จานคนหนัก นี่แนวกินเฮาพี่น้อง มาแม่ใหญ่กินข้าว
บอกเลยว่าแซ่บแน่
โอ้ แม่ใหญ่ข่อย โอ้ย อันของ
สวัสดีค่ะ มา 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 มา
ของหวานน่ะคืออยากขว่ำแท้บ่
เหี่ยใส่ข่อยเบิดเลย
มันเป็นอะไรมื้อนี้นะ มาทุกคนมากินข้าวเนาะ
เด้อ
แต่ว่าคลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากก่อนละกันนะพี่น้อง ให้เพิ่นซิมซะก่อนว่าเป็นอะไร
สบายดีเด้อ
ซิมมึงดูทอดปลาข่อยนั่น เขาก็บ่ได้ซิม
เฮาก็บ่ได้ซิมเลยนะ เป็นตาแซ่บเลย อุ้ย ถ่ายรูปไว้ก่อน อันนี้นะ
จาง นางว่า ให้นางกิน จาง
กินหยังก็คิดฮอดบ่าวเสือเด้
จ้า ข่อยฮู้เลยล่ะ เจ้านั่งซึมนี่นะ คิดฮอดบ่าวเสือ
บ่าวเสือแฮงได้ปลาหลาย
ให้ชิมเบิ่งทอดปลาน่ะ เค็มบ่จัก
โอ้ย ได้หลาย ได้พอกินเถอะเนาะ
หัวคิดในนี่
จะ
ถ่ายรูปก่อนดู
แซ่บ
เวอร์ขนาดเห็นหูเว้ย
เว้าความจริงออกมา เค็มหรือพอดี
พอดีใช่
จ้ะ
พอดีครับ
จ้ะ พอดีเจ้านะเค็มข่อย เออ จ้ะ โอเคแล้วพี่น้อง
กินเค็มเฮ็ดเค็ม